สวัสดีครับ เจียมาโตะมาอีกแล้วนะครับ วันนี้เราก็มาพร้อมกับอะไรดี กับกิจกรรมเติมเงินรับท่าทางนะครับ แล้วก็ ชุดแทททู นะแทททูทุกถูกนะแทททูหรือว่ารอยสักทุกถูกนั่นเองนะก็ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลา เริ่มกันเลยดีกว่านะครับสำหรับกิจกรรมแรกกิจกรรมแรกก็เป็นกิจกรรมเติมเงินรับท่าทางนะครับ เพียงแค่เติมเงินสองร้อยเก้าสิบเก้าเพชรเท่านั้นเราก็จะไปโดดถีบหน้าคนอื่นได้แล้วนะกับท่าทาง drop kick นะท่านี้นี่เองปึ้ง ไหนท่านี้ ท่าไหนท่าไหนท่าไหนท่านี้ นะครับ โดดถีบหน้าให้นะต่อ drop kick ท่านี้สองร้อยเก้าสิบเก้าเพชรเท่านั้นอยากถีบหน้าใครขอสองร้อยเก้าสิบเก้าเพชรแล้วโดดถีบเลยไม่ต้องซื้อเพชรอยู่กับตัวน้องขอแค่เติมเข้ามาสองร้อยเก้าสิบเก้าเพชรก็จะโดดถีบหน้าคนที่น้องหมั่นไส้ได้อย่างนี้ ใครมันอยู่ใกล้ๆโดดถีบหน้ามันอะไรอย่างเงี้ยนะครับ โดดมัน โดดให้ดูทุกมุมไปเลยนะโดดไปโดดไปอืม ศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับสามวันหมั่นไส้ไข่เติมเงินอันนี้แล้วไปโดดถีบหน้ามัน นะสองร้อยเก้าสิบเก้าเพชรเท่านั้นนะสำหรับท่านี้ง่ายได้นะ ปกติเติมเงินบางทีแบบต้องสี่เก้าเก้าอะไรใช่ไหมอันนี้สองเก้าเก้า นะสองเก้าเก้าพร้อมโดดถีบหน้าคนที่น้องอยาก จะกระดิถีบมันนะ ซื้อไปโดดถีบหน้าพี่หมวยดีกว่าวุ้ย หลอกให้มันยืนโดดถีบหน้าพี่หมวยดีกว่าวุ้ย ไม่มีใครได้ยินนะครับโอเคอันนี้คือกิจกรรมที่หนึ่งนะครับต่อมากิจกรรมที่สองนะครับกิจกรรมที่สองนี้จะเป็นกิจกรรมตู้สุ่มแปดทีนะครับ โดยที่ตู้สุ่มแปดทีรอบนี้เนี่ย เอาใจคนชอบรอยสักนะครับเนื่องจากว่าจะมีรอยสักมาให้น้องเลือกถึงสิบรอยนะครับเป็นรอยใหม่หนึ่งรอยแล้วก็รอยสักเก่า อีกเก้ารอยสักนะครับใครที่อยากได้รอยสักนะครับราคาถูกๆจับต้องได้นะครับก็มาได้เลยนะครับเนื่องจากว่าราคาเริ่มต้นเนี่ยอยู่ที่เก้าสิบเก้าเพชรเท่านั้นนะการันตีว่าน้องได้รอยสักถาวรชัวร์ๆหนึ่งอันรอบต่อไปนะครับ รอบละร้อยเก้าเก้า ร้อยเก้าเก้า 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 ร้อยเก้าเก้านะ ก็คือ รอยสักอันแรกจะถูกหน่อยเก้าสิบเก้าเพชรรอยสักอันต่อไปจะอันละร้อยเก้าสิบเก้าเพชรแล้วก็สุ่มไม่มีทางได้ซ้ำนะครับเพราะฉะนั้นน้องเลือกได้เลยน้องอยากได้รอยสักกี่อันนี้กิจกรรมนี้น้องอยากได้รอยสักแปดอันนะครับน้องก็เตรียมมาประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย เพชร หนึ่งพันห้าร้อย เพชรน้องได้รอยสักแปดอันเลยนะครับแล้วก็เป็นรอยสักที่สวยๆทั้งนั้นด้วยนะครับเดี๋ยวพี่ เปิดให้ดูนะครับทีละรอยเลยแล้วกันนะครับสำหรับรอยสักอันแรกก็คือตัวนี้นะครับตัวนี้ก็เป็นรอยสักฟาโรห์ นี่ แต่ต้องบอกว่าอันนี้มันเอาใจแบบผู้ชายนิดนึงนะครับ เพราะรอยสักเนี้ยใส่ได้แต่ผู้ชายนะ รอยสักฟาโรห์ตัวนี้ก็จะเป็นรอยสักที่ผสมสีทองเข้าไปด้วยนะครับ มีการใส่แบบพีระมิดนะครับ เทพของอียิปต์นะ เทพอนูบิส เทพฮอรัสนะครับ นี่ ประมาณนี้นะ มีตัวอักษรที่อ่านไม่ออกนะครับ อียิปต์ อียิปต์ อันนี้ก็เป็นตัวที่หนึ่งนะครับ ที่อยู่ในรอยสัก ตัวที่สอง
Fly in the sky to search for prey.
หาก่อนนะ หาก่อนนะ ตัวที่สองเป็นอยู่ที่ฟอร์ดนะครับ อันนี้ก็เป็นรอยสักเก่านะครับ ที่พี่ฟอร์ดเราใน Familia Familia Inc นะครับ ก็จะเป็นชื่อนี่ Familia เป็นแบบดอกไม้ดอกไม้นกนะ สวยงามสวยงามในตัวนี้ นี่ นี่คือตัวที่สองนะครับสำหรับ รอยสักที่มีให้เลือกนะครับ มีให้เลือกสิบอันนะครับ น้องเอาออกสองอันเหลือแปดอันนะครับ รอยสักที่สามนะครับ อันนี้เป็นรอยสักคู่บอกเลยว่าอยู่กับ Free Fire มานานมากนะ รอยสักพี่แจ๊ดนะ ใครจำได้พี่แจ๊ดเคยมาเป็นพรีเซนเตอร์ให้ Free Fire นะครับ พิงแกงสเตอร์นะอันนี้ก็เป็นรอยสักพี่แจ๊ดนี่นี่นะพี่แจ๊ดด้วยเห็นไหม <laughs> นี่ด้วยกี่แถวไปดูนี่รอยสักเต็มไปหมดอันนี้จะไทยๆหน่อย นะครับ เป็นรอยสักไทยๆหน่อย รอยสักพี่แจ๊ดบอกรวยด้วยรวย พิงแกงสเตอร์ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่มีมาให้เลือก ซึ่งถ้าเกิดใครมีแล้วก็กดเอาออกไปได้นะครับ กดเอาออกไปได้ อันนี้เป็นรอยสักที่อยู่กับ เกม Free Fire มานานแล้วนะครับ ต่อมารอยสักตัวต่อไปนะครับก็นี้ก็เป็น รอยสักที่อยู่กับ Free Fire มานานเหมือนกันนะครับ อยู่ที่ลูเกต้านะครับ เป็นบูบีลุยขึ้น
Need me to kicks.
นะ ชุดนี้ก็อยู่กับ Free Fire มานานนานนะ เป็นรอยสักแรกๆเลยนี่ เป็นลายเสือนะครับ มีคำว่า Free Fire ด้วย อ่านไม่ค่อยออกเท่าไหร่ <laughs> ไปหาร้านสักใหม่นะลูเกต้านะอันนี้สักเขาสักไม่ค่อยละเอียดเลยเนี่ยเรา ตัวนี้นะครับ ต่อมารอยสักต่อมานะครับ ก็จะอยู่ที่ อยู่ที่อยู่ที่ เคนตะนะครับ ตัวนี้ก็เป็น Seaside Angel นะครับ
Guarding young master.
ใครที่ชอบอะไรที่เป็นแนวแบบปีกปีกปีกนกปีกนกนะครับ รอยสักตัวนี้ก็เข้าเลยนะครับ เป็นรอยสักปีกนก นี่ ปีกซ้ายปีกขวา สวยงาม นะครับ สำหรับคนที่ชอบเก็บเซตปีกนกทั้งหลาย สมควรเก็บไว้ ตัวต่อมานะ ครับ อันนี้เป็นรอยสักแนวแบบ
I must ensure Hayato survives.
summer summer อีกหนึ่งอันนะของโจเซฟนี่ เสื้อคลายร้อนนะตัวนี้ สักกันไปเต็มตัวเลย สักอย่างนี้นึกถึงแบบอารมณ์แบบยากุซ่าญี่ปุ่นนะครับ สักแบบเต็มๆตัวนิดนึง ตัวนี้ก็มีให้เลือกเช่นเดียวกันนะครับ ต่อมา เป็นรอยสักสีแดงบ้างนะครับ อยู่ที่ใครวะ มิเกล มิเกล นี่ Red Flame Spirit นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นรอยสักแบบ ทางฝั่งเหมือน อ่าเขาเรียกว่า มีหน้า มีหน้า Middle East and North America แถวนั้น เป็นลวดลายแห่งเพลิงเป็นม้าไฟ ตัวนี้นะครับ อันต่อมา มี รอยสักไทยๆนะครับ รอยสักไทยๆอยู่ที่ กล้านะครับ ตัวนี้ก็เป็นรอยสักช่วงแฟกโฟนะ เป็นลายยักษ์นะครับ ตัวนี้เป็นหนึ่งรอยสักที่พี่ชอบมากนะครับแฝงความเป็นไทยและความเท่มากเนี่ยข้างหลังเนี่ยเห็นปะเป็นแบบว่าอารมณ์แบบยักษ์ นะ แล้วก็ตรงนี้ตรงหน้าอกก็จะมีรอยยักษ์อยู่เหมือนกัน เป็นหน้ายักษ์ เท่ เป็นอีกหนึ่งรอยสักที่พี่ชอบมากๆตัวนี้นะครับอาจจะยังไม่ค่อยเห็นใครใส่เยอะเท่าไหร่ พี่ชอบมากเลยอันนี้จริงๆ ใครไม่ชอบก็ไม่ชอบพี่ชอบ ต่อมาเป็นรอยสักใหม่นะครับ เอ้ยอันนี้รอยสักเก่าแต่ว่าเพิ่งขายไปไม่นานมานี้นะ ช่วงสงกรานต์ก็เป็นกิจกรรมเติมเงินตอนนั้นเติมเงินสี่เก้าเก้ามั้ง นะครับ แล้วก็รับรอยสักนี้ไป นี่
Adaptation.
นี่ก็จะเป็นลายเดียวกับตัว เสื้อ โอ วี พี นี่ข้างหลังจะเป็นลายดาบนะครับแล้วข้างหน้าจะเป็นลายแบบเหมือนปีศาจของที่อยู่ตรงเสื้อ โอ วี พี นะ ตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่พี่ชอบนะครับ รอยสักอันนี้ก็ไทยก็เป็นคนดีไซน์เข้าไปเหมือนกันนะครับ ตัวเมื่อกี้ก็ทีมไทยดีไซน์เข้าไปนะครับ แล้วก็รอยสักตัวสุดท้ายนะครับ
True control
จะเป็นตัวใหม่นะ
is controlling your environment.
ตัวใหม่ก็อยู่ที่ราฟาเอล นี่ ตัวนี้เป็นรอยสักหมาป่านะครับ เป็นหมาป่าสองด้าน ไอ้สิงโตสิงโตสองด้านนี้ ตรงนี้เป็นน่าจะเป็นอักษรรูนนะ แต่ว่าไม่แน่ใจว่าเขียนว่าอะไร ยังไม่ได้ไปศึกษามาเหมือนกัน รอยสักสิงโต นะครับ เท่มาก นะตัวนี้ก็เป็นตัวใหม่นะ ซึ่งตะกี้ให้ดูไปทั้งหมด สิบ รอยสักนะครับ น้องสามารถเลือกออกได้ สอง รอยสัก เหลือ แปด รอยสักนะครับ แล้วก็อันแรก เก้าสิบเก้า เพชร อันอื่นจะเป็น หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า ไปเรื่อย ไม่มีทางซ้ำกัน เพราะฉะนั้นถ้าอยากได้หมดเลยก็เตรียมมา หนึ่งพันห้าร้อย เพชร น้องได้รอยสักไป แปดร้อย อ่ะ คุ้มปะล่ะ นะครับ คุ้มมากๆนะครับ สำหรับแฟชั่นรอยสักนะ ที่จะมาตั้งแต่วันที่หนึ่งนะครับ อยู่ไปจนถึงวันที่เจ็ดด้วยกันก็เป็นระยะเวลา เจ็ด วันนะ ใครอยากได้รอยสักสวยๆ ก็เติมเงินรับท่ากระโดดถีบแล้วก็มาสุ่มรอยสักกัน ถ้าน้องเติมเงินรับท่ากระโดดถีบ สองเก้าเก้า น้องก็สุ่มรอยสักได้สองทีนะครับ ก็คือได้รอยสักไปสองอันในราคา สองเก้าเก้า ถาวรด้วยนะครับ คุ้มๆไป จบดีกว่านะ สำหรับวันนี้ก็เหมือนเดิม ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ติดตาม Facebook YouTube ด้วย แล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ไปแล้ว บ๊ายบาย